พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ก็มีเพื่อนๆนะครับ ได้ทั้งไลน์แล้วก็เฟซสอบ สอบถามพวกเรานะครับ เกี่ยวกับ เอ๊ะถูกแฮ็กเป็นยังไงนะครับ เอ่อแล้วไม่อยากถูกแฮ็กเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ทีนี้นะครับ ทางเราก็จะมาแชร์นะครับ ให้กับทางผู้ฟังทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อพวกแฮกเกอร์นะครับ มันจะมี สามขั้นตอนนะครับ ง่ายๆยังไงบ้างนะครับ ก็ข้อที่หนึ่งนะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับ พวกแฮกเกอร์พวกนี้นะฮะก็จะจัดการกับเหยื่อออนไลน์นะครับ ที่ตั้งรหัสผ่านง่ายๆ เช่นวันเกิดนะครับ เบอร์โทร หรือเลขง่ายๆ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยนะครับตั้งรหัสเดียวกันทุกสิ่งนะฮะ ทั้งอีเมล Facebook นะครับ และก็ไม่ได้ตั้งนะฮะค่าแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบนะครับ นี่ก็คือในส่วนของขั้นพื้นฐานขั้นแรกนะครับ สองนะครับก็เป็นขั้นกลางนะฮะ ก็สำหรับนะครับพวกนี้จะจัดการเหยื่อที่หลอกง่ายนะครับ อ่อนไหวโลภนะครับ ซึ่งนะครับภาษาเทคนิคเขาเรียกว่า social engineering นะฮะ เช่นนะครับ หลอกว่าทางคุณเนี่ยได้รางวัลนะ หรือเงินในบัญชีคุณถูกหักไปนะครับ ซื้อของออนไลน์ให้ตรวจสอบนะครับ โดยคนร้ายเนี่ยก็จะหลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลส่วนตัว รหัสผ่าน และก็รหัสนะฮะ โอ ที พี นะครับ ที่มาจาก เอส เอ็ม เอส นะฮะ ซึ่งการหลอกนะครับก็จะหลอกผ่านเว็บไซต์ปลอมนะครับ ที่เลียนแบบจนเหมือนนะฮะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งไลน์ที่ปลอมนะฮะที่ใช้ชื่อภาพแล้วก็ชื่อเดียวกันนะฮะ Facebook ปลอมก็ตามนะครับ หรือลิงก์อะไรต่างๆที่นะฮะพวกคนร้ายเนี่ยส่งมานะครับ โดยพวกนี้นะฮะแต่เดิมคนร้ายก็จะหลอกเหยื่อโดยใช้วิธีที่เรารู้กันนะฮะก็คือหลอกแบบ call center นะครับ สุดท้ายสุดเนี่ยก็คือขั้นสูงนะฮะขั้นสูงเนี่ยก็เป็นลักษณะของการจัดการนะครับเหยื่อที่เป็นองค์กรนะครับ ที่ไม่มี Cyber Security ที่ดีนะฮะ และทางองค์กรเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความตระหนักให้กับทางทีมงานพนักงานนะครับ โดยโอนเงินแบบไม่เช็คนะฮะกดลิงก์โดยไม่ดูมีวันแมมันแวร์ในระบบนะฮะ ไม่อัปเดตโปรแกรมให้ทันสมัยนะครับ ออชอบใช้ของฟรีนะครับ ทีนี้ถูกแฮ็กแล้วก็ถูกปิดปากเงียบนะฮะและมีการทุจริตในองค์กรนะครับ ก็ไอ้ตรงนี้นะฮะยังไงก็ตามนะครับส่วนใครที่เป็นแฮกนะครับหรือแฮกเกอร์นะฮะก็ต้องมีโทษจำคุกนะครับ เป็นไปตามกฎหมายนะฮะ ก็เป็นนะฮะหลักขั้นตอนนะครับพื้นฐานสามขั้นตอนนะครับง่ายๆนะครับ ที่จะมาแชร์เป็นความรู้นะครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ หากท่านนะครับไม่ได้ความเป็นธรรมและยากจนนะฮะท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ท่านร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ